ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ คลิปเรามา reaction อีกแล้วครับผม ตัวอย่างนับสิบจะจูบครับ EP ที่ 7 แล้วนะครับ แป๊บเดียว 7 EP แล้ว ก่อนที่เราจะไปดูแล้วก็ reaction พร้อมๆกันจะพูดถึงพร้อมๆกันนะครับ ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงไป follow อยู่ทาง Instagram ด้วยนะครับ EP ที่ 6 จำได้ไหมว่ามันจบตรงที่ จีนรู้แล้วว่าจริง ๆ แล้วนับสิบเป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนบ้านหรือเป็นคนที่รู้จักจีนมาตั้งแต่สมัย เป็นเด็กๆตอนยังเป็นเด็กอยู่อะครับผมแล้วก็เหมือนน่าจะแบบจีนเหมือนว่านับสิบไปเรียนต่อเมืองนอกทำให้สองคนแยกกันไปประมาณนึงนะ แล้วก็พอจีนรู้จีนก็รู้สึกว่าแบบไม่พอใจที่ทำไม นับสิบถึงไม่ยอมบอกความจริงทำไมถึงโกหกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งองแง แล้วก็แบบเหมือน ออกจากห้องตัวเองไปแล้วก็ไปอยู่บ้านสวน หรือเปล่าหรือกลับบ้านแม่อยู่ไม่แน่ใจว่าไปไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกคือ ต้องยอมรับข้อหนึ่งนะหยกว่ามันไม่ make sense ที่ จริงที่นับสิบโกหกว่าจำจีนได้ตั้งแต่แรกแต่ สมควรโกรธขนาดนั้นไหมหยกรู้สึกว่า เรามีเรื่องให้โกรธมากกว่านี้ในชีวิตเรามีเรื่องให้อารมณ์เสียหรือให้คิดมากกว่านี้ ความจริงถ้าฟังเหตุผลหรืออะไรเงี้ยมันน่าจะแบบ เข้าใจกันมากกว่านี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมนับสิบถึงต้องทำแบบนั้นน่ะ ยังไม่ฟังเหตุผลและใช้อารมณ์ไปเลย แล้วดูมัน ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ในความคิดหยกนะ แต่พอเป็นซีรีส์เราก็ดูเพื่อความสนุกแล้วกัน ไปดูกันครับว่า EP ที่ 7 จีนจะหนีไปไหน แล้วก็ มาเดากันว่าเนื้อเรื่องน่าจะไปในทิศทางไหนใน EP นี้ครับ ไปดูกัน ดูแบบภาพหน้าปกก่อนนะ ต้องยอมรับว่าน้องก้าวหล่อมาก และจีนรูปนี้ก็ดูแบบ อัพคือแบบอัพละมุนอยู่แล้วอะอัพมีซีรีส์ใหม่แล้วนะอีกเรื่องนึงเล่นกับพี่โทนี่ด้วย ดูกัน อยู่ไหนเนี่ยอ๋อเสียงหมาเห่าในบ้านสวนไงบ้านที่เปิดตัวเรื่องเลยอะที่จีนนั่งเขียน ซีรีส์กันอะ โอ้โหนักสืบโทรมาเยอะมากอะ คิดไม่ออกดี
เห่าอะไรนักหนาวะ
ไม่อ้วนกันเนี่ยว่าตอนนี้ อ้าว
คุณจีน
ตามมาทีนี้เลยเว้ย โอเคครับผมจบไปแล้วอย่างรวดเร็วก็เดาไม่พลาดก็คือว่า จีนหนีมาที่บ้านสวนแล้วก็ น่าจะหลบมาทำงานแล้วก็เหมือน หลบมาใช้ความคิดอะ ส่วนนับสิบก็ตามมาอย่างที่เราเห็น แต่สิ่งหนึ่งพอยต์นอกจากการเดาเรื่องผมรู้สึกแค่แบบ จีนเป็นคนมี attitude ที่ดูน่ารักนะ เพราะว่า ถึงแม้เขาจะมีอะไรก็ตามเขายังกลับผลงานมาทำที่อีกที่หนึ่งเหมือนเขามีความรับผิดชอบไม่ใช่ปล่อยตัวเองอยู่บนอารมณ์จนไม่สามารถจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ อันนี้ดูน่ารักดี ดูเป็นการสอดแทรก attitude บางอย่างที่อยากให้เอาเป็นแบบอย่างนะ ในความคิดของนะไม่ใช่ดูแค่เอาฟินอย่างเดียว ส่วน นับสิบมาแบบหล่อเชียวในชุดขาว หล่อเนาะแต่แบบ มันจบแค่คุณจีนและทักขึ้นมา แต่ ในสิ่งที่ผมรู้สึกยังไงก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ กลับไปอยู่คอนโดด้วยกันเลยแหละ เพราะว่า ถ้าเราดูมาตั้งแต่ EP 1เราจะรู้สึกเลยว่านับสิบอะเป็นคนฉลาด เขาคงคิดมาแล้วแหละว่าจะพูดยังไงกับจีนให้จีน say yes แล้วก็โอเค ถูกป่ะครับ รวมถึง จีนอ่ะก็เป็นคนมีเหตุผลแหละถึงแม้ตอนแรกจะใช้อารมณ์แต่ลึกๆเขาก็มีเหตุผลแล้วเขาก็เป็นคนใจอ่อนแล้วเราก็ดูออกว่าจริงๆแล้วอ่ะ จีนก็ รู้สึกมากกว่าน้องมากกว่าเพื่อนกับนับสิบอยู่แล้ว เหมือนใน EP ที่5ป่ะที่เขาบอกว่ากูยังชอบเลยเขาชอบกันแล้วดังนั้น คนที่ชอบกันคุยกันไม่น่าจะแบบ มีอะไรมาก ก็เดาว่าน่าจะมีปมแค่นี้คงไม่มีเรื่องดราม่าเขาน่าจะกลับมาแบบ น่ารักกุ๊กกิ๊กต่ออีกนะครับ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องนี้มีทั้งหมด 10 หรือ 11 episode เองดังนั้นนี่มันเลยครึ่งทางแล้ว ยังไม่มีปมเรื่องของเอ๋ยเข้ามาอย่างชัดเจนมากนัก ก็น่าจะเริ่มมาในเร็วๆนี้ผมเชื่อว่าเอ๋ยน่าจะมีประเด็นทำให้สองคนนี้ทะเลาะกันหรือแยกกัน แล้วก็pressure เรื่อง การนักเขียนกับนักแสดงคบกัน และทำให้กระแสซีรีส์ตกอะไรเงี้ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับหยกเดาว่าน่าจะเกิดใน EP นี้หรือ EP หน้า ก็คงมีทั้งดราม่าแล้วก็ความ กุ๊กกิ๊กให้เราดูกัน คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ช่วงนี้ออกไปข้างนอกดูแลตัวเองด้วยนะ อย่างที่คุณเห็นข่าวว่ามีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่องโควิดอีกแล้ว อย่าลืมใส่แมสตลอดเวลานะครับ take care ดูแลตัวเองด้วย และคืนนี้เดี๋ยวเราดูนับสิบจะจูบพร้อมกันทางช่อง 3 HD นะครับผมตอน 4:58 แล้วเขา rerun ให้เราดูทาง WeTV ครับผมตอนเที่ยงคืน 10หยกไม่แน่ใจว่าวันนี้หยกจะว่างดูตอนไหน ดังนั้น อาจจะได้ดูตอน rerun ตอนเที่ยงคืนกว่าไงเจอกันคลิปหน้าครับ Bye love you ครับ